วันนี้ค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมา รื้อบ่อเก็บ ผักบุ้งออกจากนี้แล้วก็จะเก็บพวกปลาพวก ของที่ เป็นพวกเศษอะไรพวกนี้ที่ว่าฝนตกแล้วมันพาลงไปจะพาทุกคนรื้อนะวันนี้ก็จะรื้อบ่อนี้เป็นการปูผ้ายาง ก็รื้อส่วนใดที่มันไม่สวยก็จะดึงขึ้นมาแล้วก็จะปูผ้ายางเดี๋ยวเราไปลุยงานกันเลยค่ะทุกคนไป อันนี้คุณยายลงไปแล้วนะ คุณยายมะลิหลายๆคนเห็นยายมะลิไปไหนวันนี้วันเสาร์เนาะ วันเสาร์ยายไม่ได้ไป ทำกับข้าวให้เด็กๆยายก็จะมารื้อเอาผักบุ้งขึ้นมาก่อนวันนี้เราได้ฤกษ์ดียามดีที่จะปูหลายๆคนบอกว่า บ่อทำไมน้ำไม่แห้งนะคะทุกคน วันนี้มันเริ่มแห้งแล้ว แล้วก็ผักบุ้งนี้ผัดได้นะเนาะยายเนาะ
ผัดได้ยอดมันเก็บได้เลย
ผัดได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่วันนี้ก็จะ
โอ้ยอดมันเก็บได้เนี่ย
เริ่ม
เราไม่ได้เก็บยอดมันเพียง
เริ่มรื้อเริ่ม เอาปลา จะเอาปลาขึ้นมาน้ำก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะคะน้ำเหลืออยู่ประมาณนี้แหละนี่กบก็ยังตุ้งติ้งตุ้งติงอยู่ประมาณนี้กบก็ดี นะคะ นี่วันนี้ โอ้ย สายเลยนะมาสายแล้วค่ะมาสายแล้ว นะในสวนนี่มาสายแล้วพ่อบ้านอยู่นู้นพ่อบ้าน มาช่วย จับกระสอบหน่อยดิพ่อบ้าน ข้าวโพดกำลังงามค่ะนะคะพ่อบ้านเขาคงจะไม่มาทำหรอกเนาะเอาล่ะทุกคนทั้งหมดที่พูดนี่ก็จะลงไปช่วยยายก่อนเนาะ ช่วยยายขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะคะทุกคน
เอาเลยพยายามมาต้องลงแล้วหมดแล้ว
หมดแรงแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
ปลาหายไปไหนแล้วเนาะเหยียบปลาตายหรือยัง เอาผักบุ้งขึ้นก่อน
เอาพยางมาได้เลยโอ้โหมา วนวนวนแล้วก็เดี๋ยวเวียดนามขึ้น
กบกบกบ
ยังมัน
กบมันอยู่ในน้อง ปลากระตังเงยมอง อยู่ในน้องท้องปลา
เรากวนน้ำหากบที่ ปล่อยลงไปวันก่อนหรือผักบุ้งขึ้นมา กบก็อยู่ในน้ำปลาก็อยู่ในน้ำเป็นปลาหมออยู่30ตัว เป็นครั้งแรกที่ได้ทำแต่ก็ ดีใจนะเพราะว่าที่ทำมาก็ได้ทดลองได้เลี้ยงกบ ปรากฏว่าถ้าทำเป็นบ่อแบบนี้เราเลี้ยงกบไม่ต้องกังวลเลยกบที่ปล่อยลงไปมันอยู่ครบค่ะปล่อย5ตัวก็อยู่ครบ5ตัวนั้นไม่มีปัญหาเรื่องการ กบกระโดดนะอันนี้คือครั้งแรกจริงๆในการได้ลงมือทำเอาละทุกคนวันนี้ก็ ยายมะลิกับ ดอกคุณนายตื่นสายเขาก็ชอบกันเนาะก็ให้เขาเก็บไปก่อนแล้วเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนเริ่มเก็บเริ่ม เขาเรียกว่า จัดแจงส่วนที่มัน ไม่เอาอะนะในขอบสระพวกนี้ก็จะทำให้มัน เนียนๆให้มันเก็บ ขอบสระให้มันดีๆก่อน ถึงจะ ปูได้ค่ะทุกคน
ได้แล้วจ้ะ
เมื่อสักครู่ที่ลงไปลื่นหัวทิ่มเหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นการรื้อการเก็บการทำความสะอาดบ่อ จริงๆอ่ะอยากจะทำให้เสร็จตั้ง ประมาณเดือนหนึ่งแล้วตั้งใจแต่ว่าทางภาคใต้ฝนมันไม่หยุดเลยฝนมันตกนี่ค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้จากหลังจากที่เราปูกระสอบเนาะ ปูกระสอบเขาเรียกว่ามัน เนียบก็หากันนะเนียบเนียนไปเลยนะทุกคนเละตุ้มเป๊ะเนียนไปเป็นการ ปูกระสอบรองพื้นเพื่อไม่ให้ก้อนหินที่มันอยู่ก้อนหินก้อนขวดอ่ะมันตำเนาะอันนี้ก็รอบสระประมาณนี้แล้ววันนี้ก็จะเริ่มเอาผ้ายางเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะไปเอาผ้ายาง มาปูนะคะทุกคนผ้ายางก็ซื้อมา2 เดือนได้แล้วตั้งแต่ฝนตกเนี่ยน้ำก็อยู่ประมาณนี้ไปเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะเราก็จะไปเอาผ้ายางมาปูเลยนะคะทุกคน ก็วันนี้เป็นวันดีวันที่31 พฤษภาเนาะพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่1เนาะ
ปูผ้ายางรอบนี้เป็นการปูผ้ายางสำเร็จเลยนะ วันนี้เป็นวันเสาร์วันเสาร์ก็พอดียายเข้ามา ช่วยในการปูผ้ายางเป็นยายมะลิมาช่วยทีนี้ปูมาได้ครึ่งหนึ่งของการปูผ้ายางแล้วแต่เดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งเราก็จะทำต่อน้ำที่เหลือนะคะน้ำที่เหลือเราก็สาดมาจากตรงนี้นะ ก็ดีว่าปลาที่เรามาปล่อยนะมันเป็นปลาหมอปลาหมอมันก็ค่อนข้างจะทนร้อนอยู่ ทนอะไรเขาเรียกว่ามันน็อกยากนะคะนี่ไงคะคือผ้ายางการปูวันนี้นะคะทุกคนวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะวันที่30พฤษภาก็เป็นวันดีนะสำหรับสิ้นเดือนด้วยเนาะพรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนแล้วก็เริ่มต้นเลยว่าสิ้นเดือน นับจากพรุ่งนี้ไปวันที่1เป็นวันดีนะพรุ่งนี้ว่าไอ้ทุกอย่างที่เราปูเนี่ยมันลงตัวจะเป็นอย่างไรก็มีที่มาช่วยก็มีลุงกับป้าลีกับเราแล้วขออนุญาตตั้งกล้องกันนะคะในการที่เราจะลงไปช่วยไปลุยแล้วก็ วันนี้ประมาณนี้เลยค่ะ ขออนุญาตลงก่อนนะ
เดี๋ยวเราต้องตัว
ตัดสองตัวเอาขึ้นมา
ในตัว
เอาบอกขึ้นมาเอามาขึ้นมาลุง
มันยับตรงไหนตัว
กบกี่ตัวแล้วนี่ เดี๋ยวนะคะนี่กบ กบกับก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 บ30 กว่าวันนี่นี่กบ นะ อาจจะไม่ได้เห็นเนาะไม่ได้เห็นทั้งหมดเนาะเดี๋ยวขอดูนะกบนี่ไง นี่กบ นี่ อุ้ย ไม่เห็นหรอก ไม่เห็น เห็นไหม เห็นไหมคะ
เก็บปลาขึ้นมาก่อน เก็บกบขึ้นมาก่อน หลังจากนี้เราก็พากันดึง กระชากลากกันกับคุณยายมะลิ เสร็จแล้วคุณยายมะลิบอกว่า เออ ทำวันนี้ทำแล้วให้มันเสร็จไปเลย เพราะงั้นฝนมันจะตกตอนเย็นนี้นะคะทุกคน ก็รอลุ้นไป ขอบคุณที่รับชมนะคะ จนจบคลิป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าจะเป็นเช่นไร